สวัสดีผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรถรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่น Everest รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่น Trend นั่นเองนะครับราคารถ 1,354,000 บาทคันนี้เพิ่มสีขาวมุกอีก 12,000 บาทนั่นเองนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ราคาเริ่มต้นนะครับของตัว Ford Next Gen Everest นั่นเองนะครับ สวัสดีพี่เพจทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาชมตัว Everest ตัวรุ่นเริ่มต้นตัว Trend กันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะครับในช่อง YouTube นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถกันนะครับว่า Everest รุ่น Trend คันนี้ผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ รุ่น Everest 10 รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เรียกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรแรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่อัปเกรดใหม่จากตัว T6 เดิมนั่นเองนะครับคันนี้มีการแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับเราก็เปลี่ยนชุดแต่งให้ตามใจลูกค้าที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับกระจังหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นคำว่า FORD เป็นสีดำด้านนะครับตัดกันกับสีรถเป็นสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟ 3 จุดตรงนี้นะครับ นี่เวลาเราปลดล็อกรถเนี่ยก็จะเป็นไฟ 3 จุดนะครับเวลาเราเปิดกลางคืนก็จะเป็นไฟ 3 ดวงที่ด้านหน้ารถนั่นเองติดคู่กับไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับกระจังหน้า Ford ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้รับลมอากาศได้ดีเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยลมเข้าหน้ารถเนี่ยทำให้ อากาศเนี่ยมันเข้าไปในเครื่องยนต์อากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะของตัว Everest รุ่น 10 นั่นเองนะครับรุ่น 10 เนี่ยจะไม่มีกล้อง 360 องศารอบคันนะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นในการใช้งานนะครับ ด้านล่างนะครับของกันชนเนี่ยก็เป็นกันชน 2 ชั้นนะครับตรงนี้ช่องรับลมก็ถือว่าเข้าได้ดีทั้งบนด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ กันชนด้านล่างเป็นสีเดียวตัวรถนะครับสำหรับรุ่น Trend นั่นเองนะครับไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับของตัว Everest 10 นั่นเองนะครับ ห่วงลากจูงด้านล่าง 2 ห่วงซ้ายและก็ขวานะครับลูกค้าก็สามารถลากจูงได้เวลารถเราขับรถเราไปติดหลุมอย่างเงี้ยก็สามารถให้รถคันหน้าเนี่ยมาจูงลากรถของเราได้นะครับติดยึดแคปซีแข็งแรงทนทานนะครับลูกค้าใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวหูลากตัวนี้ 2 ข้างนะครับมีแผ่นกระแทกด้านล่างมาให้ด้วยนะครับเวลาเราขับทางที่มันเป็นเศษดินเศษหินเนี่ยมันจะมีพวก เศษของแข็งเนี่ยอยู่พื้นใช่ไหมอันนี้ก็กันได้นะเวลาเราขับอยู่เนี่ยเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยลมเนี่ยมันจะตีตรงใต้ท้องรถก็อาจจะไปกระแทกให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะเพราะว่าด้านหน้าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมีทั้งพวกหม้อน้ำคอมแอร์ต่างๆนะครับเวลาเราขับอยู่ทำให้มันของแข็งเนี่ยไปกระทบให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับแผ่นตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็เวลาเราขับลุยน้ำเนี่ยตัวนี้ก็สามารถรีดน้ำให้มันออกจากเครื่องยนต์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เขาติดมาให้เลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับของรุ่นกระบะก็มีนะครับแล้วก็ Everest เริ่มต้นก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น Everest 10 คันนี้นะครับมีแผ่นตัวนี้ไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาออกนะครับติดไว้กับตัวรถเลยนะครับก็ save เราได้นะเวลาเราขับทาง ถนนทั่วไปนะครับ และส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกของเราเป็นแบบ LED แสงสีขาวนั่นเองนะครับเวลาเรากรณีถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปทางซ้ายนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดตามล้อที่เราเลี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นไฟที่เพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้านะครับเราขับทางที่มันมืดมากๆเนี่ยไฟตัดหมอกก็เพิ่มติดเวลาเลี้ยวซ้ายขวานั่นเองเราเลี้ยวทางขวา ไฟตัดหมอกข้างขวาก็ติดนะครับซ้ายก็ติดเวลาเราเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับ รุ่น Everest 10 รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าถ้าลูกค้าเน้นรุ่นที่ประหยัดงบหน่อยก็แนะนำตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นเทรนนั่นเองนะครับมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจ รุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะเป็นรถครอบครัวพาครอบครัวท่องเที่ยวได้ครับพาครอบครัวไปออฟโรดได้ออกทริปได้ก็แนะนำรุ่นเทรนเริ่มต้นนะครับ สำหรับตัวไฟหน้าของรุ่น Everest 10 คันนี้ก็เรียกว่าเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector เป็น LED แสงสีขาวนั่นเองนะครับเป็นไฟแบบ LED คู่เลยนะครับมีไฟ Daytime Running Light เป็นรูปตัว Three Cam นั่นเองนะครับมีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงไฟหน้าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าแสงสว่างเวลาเราขับทางกลางคืนนะครับแล้วก็รุ่น 10 เนี่ยสามารถเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะครับเวลาเราขับเข้าสู่โหมดกลางคืนไฟหน้าก็จะปรับให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่บนกระจกนะครับลูกค้าก็สังเกตได้ง่ายด้านบนกระจกเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ วัดแสงนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเราเรียกว่าเป็นแบบ aerodynamic นะครับลู่ลมได้ดีนะครับแต่สังเกตว่าของ Ford Next Gen ของเราเนี่ยตั้งแต่กระบะหรือเป็นรถ Everest เนี่ยก็จะเป็นเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเส้นพวกเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้เวลาเราขับอยู่เนี่ยลมมันจะตีปะทะหน้ารถเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปในตัวรถได้ดีนะครับเป็นเรียกว่าเป็นระบบ aerodynamic นั่นเองนะครับก็ทำให้รถเราขับอยู่แบบไม่ตื้อลมเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวเป็นคำว่า Everest เป็นอะคริลิกสีน้ำด้านนะครับใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น accessory เสริมนะครับตัวนี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ แล้วตัว Everest 10เนี่ยเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่น Everest 10 นะครับเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเครื่องยนต์ Panther นะครับเป็นเครื่องยนต์ EcoBlue นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันได้ดีนะครับสำหรับตัว Everest 10 นะครับซ้ายเนี่ยคือของเหลวนะครับน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกรุ่น Everest 10 ของเราเนี่ยยังเป็นที่เรียกว่าเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่นะครับใช้เป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นรุ่นแพ็กเกจ สับรุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่น Titanium Plus ขับ2ขับ4แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล single turbo เทอร์โบ1ลูกนะครับจะมีเทอร์โบข้างเครื่องยนต์เป็นเรียกว่าเป็นเทอร์โบลูกใหญ่เลยนะครับก็คอยเวลารถเราขับออกตัวเนี่ย ก็จะช่วยให้รอบของรถของเราเนี่ยมันออกตัวได้ดีขึ้นนะครับก็เรียกว่า170แรงม้าเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ของเรานะครับก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ภายในเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันกว้างมากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นในการเรียกว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับ เครื่องเราใส่ที่เรียกว่าเป็นยางครอบเครื่องตัวนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ลดการรั่วซึมของน้ำยาต่างๆพวกของเหลวต่างๆนะครับตัวนี้ก็น้ำยาน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็การเสียงลดการสั่นของตัวเครื่องยนต์ได้นะครับช่องด้านหน้าก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับ พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่าวัดอุณหภูมิโดยมีตัวรีเลย์คอยทำการนะครับของตัวสั่งการของตัวพัดลมไฟฟ้านั่นเองนะครับก็เรียกว่าทำแยกส่วนกับตัวเครื่องยนต์เลยนะครับจะไม่ไปกระทบกับตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับสำหรับตัวพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ของเราเป็นแบบ AGM นะครับตัวนี้แบตที่เรียกว่าเป็นแบตลูกใหญ่เลยนะครับก็ถือว่านิยมใช้รถยนต์ยุโรปรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หรือรถยนต์สปอร์ตเนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ AGM ทั้งหมดเลยนะครับถือว่าเป็นแบตลูกใหญ่นะครับแล้วก็ตัวแบตเนี่ยจะมีที่เรียกว่าซีลคอยที่เรียกว่าคอยไม่ให้น้ำกลั่นเนี่ยมันรั่วซึมออกมาได้นะครับก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมีอายุการใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความเสียหายกับแต่เครื่องยนต์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ของตัวแบตเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็ฟิวส์ติดกับแบตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าซ้ายของเหลวขวาคือแบตแล้วก็ฟิวส์นะครับแล้วก็ท่อน้ำยาแล้วก็เดินใหม่นะครับตัวนี้เส้นของท่อน้ำยาเนี่ยเราจะไม่พาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะครับเพื่อที่จะให้แอร์เวลาผู้โดยสารเปิดการใช้งานของแอร์เนี่ยทำให้แอร์ในรถเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับก็ถือว่าฟอร์ดเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นยี่ห้อหลักเลยที่แอร์เนี่ยภายในโดยสารเนี่ยเย็นจัดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะว่าด้านข้างเนี่ยเรามีการอัปเกรดเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับสำหรับตัวด้านข้างนะครับเราก็ใส่ซุ้มล้อแบบเรียบ 6 นิ้วเลยนะครับอันนี้เป็น 6 นิ้วนะครับจะ 4 นิ้ว 6 นิ้วก็ได้นะครับแบบนี้แบบเรียบนะครับตรงนี้ก็ใส่เพิ่มเติมให้กับรถลูกค้านะครับก็ 6 ชิ้นเลยนะครับมีซุ้มล้อ4ด้านนะครับแล้วก็มีตรงด้านหน้าอีก 2 ชิ้นเป็น 6 ชิ้นนะครับสำหรับซุ้มล้อเรียบแบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเรามาดูกันว่าช่วงล่างของเราเนี่ยผมใส่อะไรกับลูกค้านะครับ ช่วงล่างของตัวรถเราเนี่ยใช้เป็นปีกนกอิสระบนล่างเลยนะครับเป็นปีกนกคู่อิสระบนล่างเลยนะครับก็ช่วยในการเวลาลูกค้าขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีปีกนกคอยยึดรถ ทำให้รถเนี่ยมัน smooth เวลาเข้าโค้งนั่นเองนะครับและในส่วนของซีรีส์ยางของเราใช้เป็นยางของเรียกว่า Toyota Open Country RT นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นยางดอกหนาร่องลึกนะครับเน้นทางเรียบก็ได้นุ่มเงียบนะครับแล้วก็ออฟโรดเนี่ยก็สามารถขับได้นะครับก็ตะเกียกตะกายปีนป่ายได้ดีนะครับแก้มยางเราทำมาให้มันหนาขึ้นนะครับตัวนี้เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยจะชอบจะมีพวกกิ่งไม้เศษ ของแหลมๆเนี่ยทิ่มแก้มยางเวลาเราอยู่ทางออฟโรดครับเราก็ทำมาให้มันแน่นหนาแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางออฟโรดก็ได้ทางเรียบก็ได้นะครับ ยางเราใช้ 265/50 R20 เป็นยางขอบ20ของตัวโตโยต้าเลยนะครับเรียกว่าเป็นยางญี่ปุ่นเลยนะครับเกรดคุณภาพพรีเมียมเลยสำหรับตัว โตโย RT นั่นเองนะครับแม็กเราใช้เป็นของ Lenso เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นแม็กยอดฮิตของตัว Next Gen Ford ตอนนี้นะครับ Ford Next Gen Everest เนี่ยก็นิยมใช้กับยางโตโยจับคู่กับ Lenso นะครับตัวนี้ลายยอดฮิตเช่นเดียวกันลายจะเป็นรูปตัว Y แบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามแบบนี้เลยลายที่ลูกค้าเลือกนะครับก็ถือว่าของ Lenso เนี่ยเขาก็มียี่ห้ออยู่แล้วในเรื่องแม็กนั่นเองนะครับก็ลูกค้าก็เลือกใส่ของ Lenso นะครับแม็กก็ออฟเซ็ตลบนี่ก็ประมาณออฟเซ็ตลบ0นะครับก็ถือว่าเป็นแม็กที่ไม่ยื่นออกมาจากซุ้มล้อมากนะครับก็ถือว่าพอดีกับซุ้มล้อเลยนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ ระบบดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังสำหรับรุ่น Everest 10 นะครับก็ถือว่าระบบเบรก4ล้อเลยนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี ROM การรถพลิกคว่ำให้ด้วยแล้วก็มี HLA นะครับ Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันนะครับก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าครบครันเลยนะสำหรับตัวเริ่มต้นของตัว Everest 10 นั่นเองนะครับถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ตัวรถครอบครัวที่ราคาประหยัดนะครับก็ 1,354,000 บาทแนะนำตัว Everest 10 คันนี้เลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็ทำเป็นแก้มข้างนะครับแก้มข้างเนี่ยเราสามารถรีดระบายความร้อนจากด้านหน้ามาด้านข้างได้นะครับเพื่อจะให้รถเนี่ยมันเป็นช่องระบายความร้อนนะครับของตัวแก้มข้างได้นะครับแล้วก็มีข้อเป็นสีโครเมียมแล้วมีคำว่าเทอร์โบนะบ่งบอกว่ารถเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ170แรงม้าแรงบิด405 นิวตันเมตรเลยนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็ถือว่าเป็นกระจก ของตัวที่เรียกว่าเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับคันนี้เรา wrap สีได้เป็นสติกเกอร์สีดำด้านทั้งหมดเลยทั้งกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านบนตัวรถเนี่ยเราทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยสีที่ลูกค้าเลือกเองนะครับสีดำดำเนี่ยเราสามารถทำเป็นสีดำด้านสีดำเงาก็ได้นะครับลูกค้าก็เลือกเอาด้านหรือเงานั่นเองนะครับอยากได้เป็นสีอะไรก็ทำได้นะครับถ้ารถสีขาวลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงสีน้ำเงินตัดสีรถก็ทำได้นะครับ กระจกมองข้างนะครับทำสีดำด้านนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับแล้วก็มีไฟตัวนี้นะครับเป็นครอบเป็นสีดำด้านสำหรับตัวกระจกข้างซ้ายขวานะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีพวก blind spot พวกกล้อง360จะไม่มีไฟส่องเท้าให้นะครับสำหรับตัว Everest 10 นั่นเองนะครับ ด้านข้างเราใส่กันสาดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับด้านบนก็ทับเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่า สวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ประตูมือเปิดนี่ของเราก็ทำเป็นสีดำด้านด้วยนะครับก็ทำให้รถของลูกค้าเนี่ยดูสวยงามนะครับทำให้ดูตัดกับสีรถสีขาวมุกตัดสีดำนั่นเองนะครับ กุญแจของเราเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะครับก็คือปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับกดฝาท้าย2ครั้งเนี่ยฝาท้ายก็จะปลดล็อกเด้งขึ้นนั่นเองนะครับกุญแจมีสลักด้วยนะครับตรงนี้เอาไว้สลักเนี่ยเอาไว้เวลาเรากุญแจเราใช้งานไปกุญแจเราแบตหมดใช่ไหมเราก็มาล็อกรถแบบ manual นะครับตัวนี้และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งของตัวสลักกุญแจเนี่ย ตอนนี้ถ้ารถเรามีเด็กใช่ไหมเราก็ดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มาล็อกเด็กที่ประตูฝั่งผู้โดยสารได้นะครับ นี่ตัวนี้จะมีช่องล็อกเด็กนะครับตัวนี้ เราเอาสลักเนี่ยมาบิดกุญแจตัวนี้ล็อกเด็กไม่ให้เวลาเราขับรถอยู่เนี่ยไม่ให้เด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารที่เป็นเด็กนั่นเองครับฟอร์ดทำระบบตัวนี้ออกมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ไม่ให้เวลาเราบางประเทศเนี่ยเขาจะมีการลักพาตัวค่อนข้างเยอะนะครับฟอร์ดก็เลยทำระบบตัวนี้ออกมาเพื่อจะให้เวลา ผู้โดยสารโดนลักพาตัวนะครับก็ให้สามารถเปิดประตูรถออกลงมาได้นะครับถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับตัว Everest นั่นเองนะครับ บันไดข้างเป็นแบบ side step เป็นสีดำด้านนะครับสำหรับตัว Everest 10 ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับขึ้นเหยียบได้นะครับแล้วก็กันลื่นได้ด้วยแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับตัวบันไดข้าง side step แบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับยางก็เป็นไซส์เดียวกับด้านหน้า 265/50 R20 ยางขอบ20ของ Toyota นะครับดิสเบรก4ล้อเลยด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ในส่วนของช่วงล่างของตัว Everest เนี่ยเขาเรียกว่ามีวัดลิงก์นะครับวัดลิงก์สองข้างซ้ายขวาเนี่ยคอยยึดรถนะครับไม่ให้รถมันเนี่ยมันโยกโยนเวลาเราขับเข้าโค้งความเร็วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวมีเฉพาะใน Ford Everest เท่านั้นนะที่มีตัวเป็นวัดลิงก์นะครับเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถไม่ให้โยกโยนง่ายเวลาเราขับทางโค้งเข้าโค้งในความเร็วนะครับขับขึ้นคอสะพานเนี่ยมันก็ช่วยให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเหมือนเป็นตัวที่ยึดรถให้อยู่ คงที่นั่นเองนะครับ ส่วนของด้านท้ายนะครับเพราะด้านท้ายของเราเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนี่เราอัปเกรดใหม่ให้มันเป็นตัวไทเทเนียมพัทนั่นเองนะครับก็อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะเป็นไฟแบบเรียกว่าไฟ LED เต็มระบบนะของเดิมเขาจะเป็นแค่ไฟเบรกแค่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกเป็นแบบหลอดอยู่นะแต่เราอัปเกรดให้มันเป็น Full LED ของให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็คำว่า Everest เป็นสีโครเมียมนะครับด้านภายในเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่ามีพลาสติกครอบใสอยู่นะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเราอัปเกรดใหม่นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดสำหรับตัว Everest 10 ครับเริ่มต้นเราก็มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ 4 จุด ตัดด้านหน้าออกมาเพิ่มด้านท้ายให้ 4 จุดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นแบบ manual นะครับเวลาลูกค้า เปิดฝาท้ายเนี่ยก็ปลดล็อก 2 ครั้งนะครับนี่ฝาท้ายก็จะปลดล็อกขึ้น แต่เราต้องใช้มือเนี่ยงัดขึ้นนะครับตัวนี้เป็นแบบ manual นั่นเองนะไม่ใช่แบบไฟฟ้าเหมือนตัวสปอร์ตแล้วก็ไทเทเนียมพัทนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในของตัวผู้โดยสารตอนหลังนะครับ รุ่น Everest 10 เนี่ยเขาจะปรับมือแบบ manual อยู่นะครับไม่ใช่แบบไฟฟ้าเหมือนตัวไทเทเนียมพัทนั่นเองนะครับนี่เวลาเราปรับเบาะแถว2แถว3นะครับเราก็พับนอนได้เลยนะครับภายในกว้างขวางนะครับใส่ของได้ เวลาลูกค้าจะบรรทุกของเนี่ยก็สามารถพับเบาะแถวที่3ได้นะครับวางแบบนอนราบได้เลยนะครับก็ถือว่าภายในห้องโดยสารเนี่ย7ที่นั่งเนี่ยกว้างขวางนะครับถ้าถือว่าพาครอบครัวเที่ยวได้นะครับออกทริปออฟโรดนะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Everest เริ่มต้นคันนี้นั่นเองนะครับ และในส่วนของภายในของผู้โดยสารตอนหลังมี อะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ เบาะสีดำนะครับเบาะสีดำเดินด้ายด้วยสีดำภายในของตัว Everest 10 คันนี้นั่นเองนะครับมีช่องไฟ 12 โวลต์นะครับแล้วก็มีเรียกว่าช่องปรับแอร์นะครับช่องแอร์ของเราอยู่ด้านบนสำหรับตัว Everest 10 นั่นเองนะปรับแอร์2ช่องเลยสำหรับด้านบนนั่นเองด้านบนของเราจะเป็นสีเบจนั่นเองนะไม่ใช่สีดำถ้าสีดำเนี่ยจะเป็นตัว Titanium Plus นะครับของตับของตัวขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะครับเวลาเราปรับพวงมาลัยเนี่ยเราก็ดึงสลักอยู่ตรงใต้พวงมาลัยนะครับลูกค้าก็สามารถ ยืดเข้ายืดออกได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ ลูกค้าปรับความถนัดมือได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้ 4 ระดับเลยนะครับในการใช้งานของตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ พอเราล็อกเสร็จปุ๊บเราก็กดงัดตัวนี้ล็อกให้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับภายในของตัว Everest 10 คันนี้ก็มีระบบออปชันอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ แผงประตูมือเปิดนะของคนขับก็มีปรับกระจกไฟฟ้า4บานเลยนะแล้วก็พับเลนกระจกไฟฟ้าอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับ ปุ่มปลดล็อกประตูล็อกประตูก็อยู่ฝั่งผู้โดยสารคนขับเวลาเราเติมน้ำมันรถทุกครั้งเนี่ยเราต้องปลดล็อกประตูก่อนนะครับตัวนี้เพื่อที่จะให้เด็กปั๊มสามารถ ดึงฝาถังมาเติมน้ำมันให้รถกับรถเราได้นะครับ ภายในรุ่น Everest 10 เนี่ยตรงคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับขีบเป็นสีเทากาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ใช้งานได้นะครับภายในสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งคนขับมีช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับสองข้างเลยสำหรับคู่หน้านะครับสำหรับผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับนั่นเองนะครับปรับไฟแบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้แล้วก็มีการใช้ไฟตัดหมอกเปิดปิดได้เลยนะครับลูกค้าก็สามารถกดเปิดปิดได้นะครับปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอบวกลบได้เลยนะครับการปรับเลนไฟเวลาเราบรรทุกของท้ายกดหน้าเชิดเนี่ยแล้วก็ปรับไฟได้4ระดับเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถปรับเลนไฟให้มันอยู่กับถนนได้4ระดับเลยนะครับ Push Start มีให้แล้วครับสำหรับตัว Everest 10 นั่นเองนะครับ ฝั่งพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็ทางด้านขวามีออปชันอะไรบ้างนะครับออปชันในการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าลูกค้ากด3ขีดเข้าไปนะครับก็จะดูว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ My View เดินทางน้ำมันออฟโรดครับการลากจูงเครื่องเสียงตำแหน่งของโทรศัพท์นะครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่าก็คือเนื้อหาบนหน้าจอนะครับมุมมองคลาสสิกลูกค้าก็สามารถติ๊กได้เลยว่าถ้ามันเป็นแบบมาตรวัดแบบตัวเลขหรือจะให้มันแบบทรงกลมก็สามารถวัดได้นะครับ โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็มีการเช็คของตัวคุณภาพของน้ำมันเครื่องนั่นเองครับเวลาลูกค้าจะเปิดดูเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยสมัยรุ่นก่อนเนี่ยเราต้องเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดดูความดำความเข้มของน้ำมันเครื่องนะครับรุ่น Next Gen ของเราไม่ต้องแล้วครับเราเข้าไปที่เมนูแล้วก็มาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์แล้วก็ดูได้เลยว่าน้ำมันของเราเนี่ย มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนะแค่นั้นเองครับเช็คใช้งานง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากสำหรับตัวลูกค้าที่ใช้ Ford Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีมากๆนะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับมีอะไรบ้างนะครับซ้ายก็คือระบบ cruise control นะครับ cruise control มีอะไรบ้าง cruise control ก็คือเป็นตัว limit ก็คือจำกัดความเร็วเท่านั้นเองนะครับจำกัดความเร็วเท่าไหร่นะครับนี่เรากดเข้าไปนะครับความเร็วให้เราล็อกไปที่ 20 เริ่มต้นนะครับแล้วก็จะเซตความเร็วเพิ่มแล้วก็เซตบวกเข้าไปนะครับตัวนี้เราจะกดค้างไว้ความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลัก10นะครับ เราจะล็อกไปที่ 80 รถเราก็จะวิ่งได้แค่ 80 เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ความเร็วได้มากกว่านี้แล้วนะเพราะว่าเราล็อกความเร็วไว้ที่ 80 นั่นเองครับเราจะเพิ่มความเร็วเราก็แค่กดเซตบวกเพิ่มแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วน cruise control cruise control ก็คือที่เรียกว่าตัวล็อกความเร็วล็อกความเร็วเท่าไหร่เรากดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วนะครับเราจะล็อกความเร็วที่เท่าไหร่แล้วก็เซตได้เลยนะครับกดค้างไว้ก็จะขึ้นเป็นความเร็วเป็นหลัก 10 นั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบ cruise control นะครับเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับกรณีถ้าเราล็อกความเร็วเนี่ยถ้าเราถึงทางโค้งเนี่ยเราต้องคอยเหยียบเบรกนะครับเพราะว่าระบบ cruise control เนี่ยไม่มีเบรกอัตโนมัติช่วยนะครับเป็นแค่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับแอร์แบ็กของเรามีทั้งหมด 6 ลูกเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยสำหรับตัวรอบคันของตัว Everest 10 คันนี้นะครับจอ Sync 4A 10 นิ้วนะภายในห้องโดยสารนะครับมีลูกเล่นอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ มีวิทยุรายการโทรศัพท์นะครับสื่อก็คือบลูทูธนั่นเอง Apple CarPlay Android Auto นะครับเราก็สามารถเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถลิงก์กับที่จอ Sync 4A 10 นิ้วได้นะครับดู Google Map ผ่านมือถือก็จะลิงก์ที่จอ Sync 4A 10 นิ้วภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับแล้วก็การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าของตัวรถนะครับ มีตำแหน่งออโต้โฮ นะครับเป็นตำแหน่งของเบรกมือไฟฟ้านะครับเราจะให้รถเราเนี่ยเบรกมือไฟฟ้าโดยอัตโนมัติเราก็แค่กดเปิดระบบแค่นั้นเองแต่รถเราต้องปิดประตูให้แน่นแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ การตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้างครับการตั้งค่าจอก็มีเสียงครับรายการโทรศัพท์ช่วยเหลือผู้ขับขี่การตั้งค่ารถยนต์ครับทั่วไปหน้าจอการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับโหมด Wireless นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบการตั้งค่าที่ลูกค้าสามารถเซตค่าต่างๆด้วยตัวคุณเองได้นะผ่านจอ Sync 4A 10 นิ้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งของแอร์นะครับแอร์ของเราเนี่ยปรับเรียกว่าปรับแยก ซ้ายคือความเย็นขวาคือพัดลมนั่นเองครับเราจะให้ความเย็นเท่าไหร่เราก็สามารถสัมผัสได้นะครับแล้วก็ด้านขวาคือพัดลมครับเราใช้พัดลมเนี่ย แรงลมเท่าไหร่เราก็สามารถเพิ่มบวกลบได้เลยนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับ ตำแหน่งไล่ฝ้า Max นะครับตอนนี้คอมแอร์แบบ auto นะครับ Max AC การกินเข้ารถนะครับไฟฉุกเฉินก็อยู่ตำแหน่งคอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะครับมีแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยนะครับแล้วก็ USB Type C มีให้ในการใช้งานนะครับ เกียร์เราเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับลูกค้าสามารถใช้เป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับในการขึ้นรอบของเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับบวกลบเป็นแบบ Select Shift ที่หัวเกียร์นะครับตรงนี้บวกลบได้เลย 6 speed นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่คอนโซลกลางนะครับแล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่มี 4 โหมดในการใช้งานนะครับลูกค้ากดเข้าไปเนี่ยก็จะปรับที่หน้าจอของตัวรถว่าเราจะเข้าโหมดไหนนะครับปกติ Eco นะครับลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะครับโหมดต่างๆจะปรับไปตามสีในแต่ละโหมดไม่เหมือนกันนะครับ4โหมดในการปรับโหมดการขับขี่นั่นเองนะครับฝนตกเราก็ต้องเลื่อนมาที่ถนนลื่นเราจะทำการควบคุมระบบให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มระบบ traction control นะเป็นระบบปุ่มป้องกันรถตัวล้อฟรีนะครับก็เพื่อที่จะให้รถเวลาเราออกตัวแบบท้ายสะบัดเนี่ยระบบตัวนี้จะช่วยให้รถเนี่ยไม่ท้ายสะบัดนั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบปลอดภัยครบครันเลยนะคอนโซลกลางก็มีช่องวางแก้วให้2ช่องเลยครับผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับภายในรุ่น Everest 10เนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นในการใช้งานนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเบจเป็นสีอ่อนนั่นเองนะครับ ช่องใส่แว่นตาครับอยู่ตรงด้านบนเพดานนะครับแล้วก็ไฟตกแต่งห้องโดยสารนะลูกค้าก็สามารถเปิดปิดไฟได้ตรงคอนโซลด้านบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายใน Everest 10 ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเบาะนะครับผู้โดยสารคนขับเนี่ยก็จะเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับสำหรับผู้โดยสารคนขับคนนั่งก็จะเป็นแบบปรับมืออยู่นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเน้นการใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าภายในสวยงามแบบนี้สำหรับรุ่น Everest 10 นั่นเองนะครับภายในกว้างขวางนะครับเหมาะกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งเลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญของตัว Everest 10 รุ่นเริ่มต้นคันนี้ราคารถ 1,354,000 บาทนะครับมี 6 สีให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่ช่อง Ford Apple พระนครเกษตรนวมินทร์หรือช่อง YouTube Ford Apple นั่นเองนะครับทุกอาชีพเราจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำยาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับลูกค้าไหนสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 065-2120806 นั่นเอง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองครับคลิปนี้ผมมีรถรุ่น Everest 10 ตัวเริ่มต้นรถครอบครัว 7 ที่นั่งเลยนะครับลูกค้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ